สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวหลักสูตร Digital Transformation ค่ะ ทุกวันนี้นะคะเราจะเห็นได้ว่าหลายๆ องค์กรไม่ว่าจะเป็นองค์กรเล็กหรือว่าองค์กรใหญ่นะคะล้วนมีการนำเอาเทคโนโลยี มีการนำเอาดิจิทัลเข้าไปใช้ร่วมกับการทำงานกันเป็นอย่างมากเลยค่ะ แต่การกระทำแบบนั้นนะคะ น่าจะไม่สามารถเรียกได้ว่าเป็นการทำ Digital Transformation ค่ะ เพราะแท้จริงแล้วค่ะ ดิจิทัลนั้นเป็นเพียงเครื่องมือเครื่องมือหนึ่งค่ะ ที่สามารถนำไปใช้ขับเคลื่อนองค์กรให้ประสบความสำเร็จได้ตามเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้น มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ และจะสามารถช่วยให้องค์กรนั้นสามารถขับเคลื่อนไปได้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลก ที่นับวันก็ยิ่งมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งการทำ Digital Transformation สำหรับองค์กรนะคะ เราจะต้องทำความเข้าใจกับบุคลากรก่อนค่ะว่า การทำ Digital Transformation นั้นไม่ใช่เกิดขึ้นเพียงแค่มีการลงทุนที่เยอะขึ้น มีการเพิ่มภาระหน้าที่งานที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ แต่การทำ Digital Transformation นั้นเป็นเครื่องมือหนึ่งค่ะ ที่จะช่วยให้พวกเขาสามารถทำงานได้อย่างราบรื่น ง่ายมากขึ้น และทำให้องค์กรนั้นประสบความสำเร็จได้อย่างเร็วมากขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งการนำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาใช้นะคะ ก็เพื่อลดความยุ่งยากลดขั้นตอนบางอย่างค่ะ นี่เป็นหลุมพรางหนึ่งค่ะ ที่บุคลากรในหลาย ๆ องค์กรนะคะ ตกหลุมพรางใหญ่นี้ค่ะ และทำให้การ transform องค์กรนั้นไม่ประสบความสำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้นในหลักสูตรนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นค่ะ เราจะเน้นไปที่การเปลี่ยนกรอบความคิดของบุคลากรค่ะ ให้มีความเข้าใจอย่างถูกต้องต่อคำว่าดิจิทัลมากขึ้น รวมไปถึงการเตรียมความพร้อมให้บุคลากรนั้นได้สามารถนำเอาในเรื่องราวของดิจิทัลไปวางแผนการทำงาน เอาไปใช้เป็นเครื่องมือในการทำงานได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เป็นไปตามทิศทางและเป้าหมายขององค์กรด้วยค่ะ